Star Wars Battlefront 2 เกมที่ใช้ชื่อเดียวกับหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดในวัยเด็กของคุณ โดยไม่เหมือนกับเกมในวัยเด็กของคุณเท่าไหร่ แต่ก็นับว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งกับบริษัทที่แค่เห็นก็ confirm เลยว่ามันจะ woke ร่วมมือกับสุดยอดบริษัทเกมที่คุณคาดหวัง และเนื่องจากผมเป็นแฟน Star Wars ดังนั้นผมจะพยายามสยบความ geek แตกของผมเอาไว้ล้อเล่นจะเก็บไว้ทำเชี่ยอะไร ความ geek เนี่ยไม่ใช่ของตั้งโชว์นะ เนื้อเรื่องดาวสงครามแนวรบ สอง เกิดขึ้นหลังจากดาวสงครามจักรวรรดิโจมตีประตูหลัง และเกิดขึ้นก่อนหน้า intro ของดาวสงครามการกลับมาของ เจ ดี โดยผมไม่ขอเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าในจักรวาลนี้เพราะมันอาจต้องใช้เวลายาวนานเกินไป และเนื่องจากคลิปที่แล้วเราถูก invade โดยสลิ่ม ซึ่งผมคิดว่ามันตลกดี ดังนั้นผมจะเล่นให้มากกว่าเดิมเพื่อความบันเทิงของทุกท่าน เราได้รับบทเป็น Strong Female Character ที่ไม่ได้มีอิทธิพลมาจากความ woke แน่ๆ ไอเดนเวอร์ซิโอหน่วยรบพิเศษของจักรวรรดิเพราะว่าในจักรวาล Star Wars ยังมีตัวละครหญิงแกร่งไม่มากพอ โดยเธอได้ถูกจับโดยฝ่ายกบฏ ซึ่งมันเป็นแผนเพื่อลบข้อมูลว่าภารกิจที่เอนดอร์เป็นกับดัก หลังจากฆ่าทหารฝั่งพันธมิตรฟื้นฟูสาธารณรัฐจำนวนมหาศาลที่กำลังต่อสู้เพื่อเสรีภาพของกาแล็กซี่เพื่อให้พ้นจากการกดขี่ของจักรวรรดิกาแล็กติกอย่างโหดเหี้ยมเพราะพวกมันหมิ่นจักรพรรดิพาวาทีน ไอเดนได้ทำลายข้อมูลและหนีออกมาอย่างเท่ๆแบบที่คนปกติเขาไม่ทำกัน เพราะว่าเธอคือ Special Force หลังจากนั้นสักพักนะการรบที่เอนดอร์ Inferno Squad ของเราก็ได้เข้าร่วมด้วย แต่ทว่ากับดักที่ถูกวางไว้ได้ถูก reverse card ทำให้ Death Star ดวงที่ สอง ระเบิดกระจายพร้อมกับอีกหลายล้านชีวิตบนสถานีรบจำได้ สาม คนนี้ไว้นะครับ ผู้ปิดฉาก Death Star ดวงที่ สอง อาชญากรสงคราม เราได้ช่วยเหลือ Stormtrooper มากมายไว้ก่อนจะใช้ TIE Fighter หลบหนีออกมาและปล่อยให้ Stormtrooper ที่เราช่วยไว้ตกเป็นอาหารของพวกหมีน้อยน่ารักอย่างทารุณ ไอเดนได้ขึ้นยานไปหาพลเรือเอกเวอร์ซิโอพ่อของเธอ เพื่อรับมอบภารกิจต่อไป เธอได้พบกับผู้ส่งสารแบบ Lore Accurate พร้อมกับคำสั่งเสียของจักรพรรดิพาวาทีนแบบ Lore Accurate ให้ทำการเริ่มต้น Operation Cinder โดยที่แรกที่เธอและหน่วยของเธอจะต้องไปก็คือฟอนดอร์กับการรบที่ฟอนดอร์แบบ Lore Accurate เพื่อช่วยให้ Star Destroyer ที่มีดาวเทียมสำหรับ Operation Cinder หนีออกไปได้ และหลังจากการทำภารกิจสำเร็จ ภารกิจต่อไปไอเดนได้ส่งมีโก้สมาชิกหน่วยไปที่ดาวโปลิโอ <coughs> พิลิโอ ซึ่งที่นี่มันเป็นดาวที่อุบาทว์มาก พี่พบแมลง แต่หยุดก่อน คิดว่าจะได้เล่นพวกจักรวรรดิตลอดเหรอครับ ผมขอให้คุณได้พบกับลุค fucking Skywalker Hello there ลุคได้ทำการฆ่าฟัน Stormtrooper อย่างโหดเหี้ยมสมกับเป็นเจได ก่อนจะได้พบกับมีโก้ที่บางส่วนของร่างกายเขาติดอยู่ในรูแคบๆที่สามารถหดขยายได้แถมมีน้ำหล่อเลื่อนเมื่อถูกเร้าดูดเข้าไปทำให้ลุคต้องใช้ดาบใหญ่ยาว ช่วยเขาออกมา มีโก้สงสัยว่าทำไมลุคต้องฆ่าเพื่อนร่วมรบของเขาด้วย ลุคจึงตอบสั้นๆว่าละหมากิดกือลุคกับมีโก้ได้ทำการต่อสู้กับแมลง
ไอ้เหี้ยอย่าเข้ามาใกล้กู
ก่อนจะเข้าไปในโกดังของจักรพรรดิพาวาทีน และหลังจากได้ฟังหลาย ๆ อย่างจากลุคทำให้เขาเกิดความสับสน คนจะตายเมื่อถูกฆ่า อะไรนะ Inferno ได้รวมตัวกันอีกครั้งและปรากฏว่า Operation Cinder ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยดาวเทียมจะทำให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงบนดาวจนดาวอยู่ไม่ได้ในที่สุด แต่ไอเดนก็สับสนเพราะนี่คือดาวที่อยู่ฝ่ายจักรวรรดิหรือก็คือดาวสลิ่มพวกเดียวกันทำไมฆ่ากันเอง แต่ก็นั่นแหละถ้าฉลาดคงไม่ใช่สลิ่มไอเดนถูกส่งมาช่วยไอตัวเนี่ยแต่ถ้าว่าต้องทิ้งประชาชนไว้เบื้องหลังเพราะพวกจักรวรรดิแคร์ประชาชนที่ไหนท้ายที่สุดจะสนับสนุนจักรวรรดิแทบตายสลิ่มก็เป็นได้แค่หมากรอวันเขี่ยทิ้งไอเดนกับมีโก้จึงทำการทรยศยิงกีเดียนที่เขาทำให้เขาเป็นนักผจญภัยไม่ได้อีกต่อไปก่อนจะให้ประชาชนหนีขึ้นยานคอวัสของพวกเขา ปรากฏว่านอกจากไอเดนและมีโก้ที่เป็นสลิ่มเบิกเนตรเหล่าลูกเรือบนยานของพวกเขาก็กลายเป็นสลิ่มกลับใจเช่นกันเหล่าสลิ่มกลับใจได้หนีออกจากดาวและติดต่อไปยอมแพ้กับฝ่ายสามกิ <coughs> ฝ่ายสาธารณรัฐใหม่ และคนที่มาตามคำเรียกร้องจะเป็นใครไม่ได้นอกจากแรนโด fucking ผ้าคลุมยาวแคริเซียนแลนโดได้รับรู้เรื่องราวของ Operation Cinder ที่กำลังจะมุ่งหน้าไปดาวนาบูบ้านเกิดของพาวพาทีน จึงได้มอบโอกาสที่ สอง ให้กับไอเดนและมีโก้ ถึงแม้เขาสองคนจะมี kill count ฝ่ายกบฏเป็นพันๆก็ตาม และแล้วเราก็ได้มาถึง Operation Cinder ที่ดาวนาบูแบบ Lore Accurate กับเลอาที่ขับยานนาบู Starfighter แบบ Lore Accurate หลังฝั่งสาธารณรัฐได้ทำลายดาวเทียมจักรวรรดิก็ทำการโจมตีแนวราบ <coughs> ภาคพื้นดิน และเราก็ได้เล่นเป็นเจ้าหญิงเลอา fucking ออร์กานาและโชว์ความเป็น strong female character ที่แท้จริงให้เด็กมันดู ก่อนจะใช้ Ion Pulse ของนาบูทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอาวุธของฝ่ายจักรวรรดิใช้งานไม่ได้ และพ่ายแพ้ในที่สุด หลังจากเลอาคิดคำนวณจำนวน kill count นับพันของ Inferno Squad ก็ได้ตัดสินใจให้มาเป็นพวกเดียวกัน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนดิ นี่ผมอ่านผิดปะคือมันฆ่าพวกกบฏเป็นพันเลยนะไอชิบหาย ไม่กี่เดือนต่อมา Inferno ได้รับภารกิจให้ออกตามหานายพลที่หายสาบสูญฮานโซโล โดยทุกคนคิดว่าเขาแค่ไปเต้น แต่ที่จริงฮาน fucking โซโลไม่ได้หายสาบสูญ แต่ต้องการดำเนินแผนการปลดแอกดาวคาชิกของพวกวุกกี้ด้วยตัวเองจึงออกมาหาข้อมูล โดย gameplay ในตอนนี้ทำให้ผมได้ใช้ความ social awkward ให้เป็นประโยชน์ และเข้าไปทักคนอื่นไปทั่ว จนได้ข้อมูลมาก่อนจะพบว่าเศษซากสลิ่ม <coughs> จักรวรรดิได้เข้ามาในระบบ เพื่อหาเสียงให้เลือกคนของพรรคพลังพาวาทีน ซึ่งฮานและอินเฟอร์โนได้ร่วมมือกันทำลายแผนการโกงการเลือกตั้งอีกครั้งของรัฐบาลที่ไม่มีเหี้ยอะไรดีได้แต่ขายฝันให้สลิ่มจักรวรรดิคำกันเล่นๆ โดยหลังความสำเร็จมากมายไอเดนได้ขอให้เลอาอนุมัติภารกิจตามล่าและจับกลุ่มพ่อของเธอเอง ซึ่งเลอาอนุมัติไอเดนและมีโก้จึงไปที่เบสปินเพื่อตามหาข้อมูลจากกีเดียน แต่ทว่าให้เดาครับ It's a trap ระหว่างหลบหนีไอเดนและมีโก้ทำลาย Star Destroyer สามลำทำให้กว่าหมื่นครอบครัวต้องกำพร้าพ่อแม่ ก่อนจะส่งชีฟและแลนโดไปขโมยอาวุธจักรวรรดิที่ซันลัส โดยแลนโดได้ใช้ความสามารถพิเศษทั้งกดปุ่มมั่วๆ และทำให้พลังงานโรงงาน overload กว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี แต่ภารกิจแม่งพังพินาศเพราะใครกัน มึงอะ
If I die here, I'm glad you will too.
ทำให้ฝั่งสาธารณรัฐอดได้อาวุธมาใช้ แต่ทว่าสิ่งนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้น การรบที่จักคู พูดประโยคนั้นพูดประโยคนั้นดิ
Karabast.
Yes! ไอเดนได้สั่งให้มีโก้บัญชาการยานคอวัสก่อนที่เธอกับชิปจะไปโชว์ศักยภาพ mobile suit ของสาธารณรัฐให้เด็กมันดู ทั้งสองได้ทำลาย Star Destroyer อีกหนึ่งลำ และลงไปช่วยภาคพื้นที่กำลังถูกโจมตีอย่างหนัก ทั้งๆที่จริงๆมึงใช้ยานบินช่วยยิงก็ได้ แต่ทว่าคอวัสได้ถูกโจมตีโดยยาน Star Destroyer ของพ่อของเธอทำให้เธอต้องโชว์ความเป็นดาวหางแดงบินสู้กับกีเดียน แล้วกีเดียนก็ร่วง เธอจึงลงไปจอดอย่างระมัดระวังบนยานของพ่อเธอ หลังจากเจรจาอย่างสันติวิธีกับ Stormtrooper และพยายามเกลี้ยกล่อมให้พ่อเธอมากับเธอ แต่ทว่าพ่อเธอปฏิเสธพร้อมยินดีที่ไอเดนได้เลือกทางที่ดีกว่า พ่อของเธอสละชีวิตพร้อมกับยาน ส่วนไอเดนหลบหนีมาทาง Escape Pod เออเออคำคามแม่งไปเถอะ ไอเดนรอดมาได้และพลอดรักกับมีโก้ ซึ่งตอนนี้พวกเราก็คือชีฟที่กำลังอักวาดกับคู่รักใหม่ และแล้วเรื่องราวก็จบลง เฮ้ย แม่งนี่ต้องกล่าวถึงมันจริงๆเหรอวะสามสิบปีต่อมา มีโก้ได้ถูกจับกลุ่มโดย First Order และโดนสอบสวนโดยวัยรุ่น เทส ดี สามสี่ เอ บี วาย ก่อนจะได้พบว่ากีเดียนยังไม่ตาย นี่ฉันกำลังจะถูกฆ่าใช่ไหม ใช่ นั่นหมายความว่านายจะตาย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เรื่องราวจบลงล้อเล่นจริงๆ มีเนื้อเรื่องต่อแต่ sequel ไม่เคยเกิดขึ้นครับ ตอนนี้เราแค่ต้องรอให้ใครสักคนเข้าไปใน World Between World แล้วลบไทม์ไลน์ภาค เจ็ดถึงเก้า ทิ้ง และพวกเราทุกคนก็จะมีความสุข อวสานแม่งโกหกตัวเองล่ำไป จบไปแล้วครับกับคลิป part เดียวจบอีกเกม บอกตรงๆ เหนื่อยมาก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ และ channel ผมโดยปกติเนี่ยก็จะลงคลิปเล่นเกมทั่วไป ถ้าสนใจก็ไปรับชมกันได้นะครับเพราะถ้ารอแต่คลิป part เดียวจบเนี่ยรอกันนานแน่นอนครับ เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ